เน็ตบ่มีพี่น้องเน็ตหลุด เน็ตหลุดแล้วเน็ตหลุดแล้วมันมาเฮ็ดคลิปต่อ นี่ หลายคัก มึงเนี่ย กำลังออกพี่น้องเฮ้ย
มื้อนี้สาววันนี้สิพามาเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดในป่า เป็นว่าจะเห็ดมันปู
มึงเนี่ยเห็นบ่
ย่างขึ้นมาอันเทิงเขาไอจากข้างล่าง
เจ้าเห็นบ่ หลายคักนะ เก็บไปฝากเพื่อนพี่น้อง เก็บไปอัดฟีดไว้ถ่าเพื่อน ไอ้จ้อยจะไปยามเพื่อน มึงเนี่ยเห็นบ่เหลืองเต็มป่าอยู่
มากับยายจอยอันอีสานฝรั่ง
มึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเจ้าว่าบ่ หลายคักเก็บมวนคักพี่น้องเอ้ย
บานอันนี้มันออกนะ น้อยซ้ำนี่ พุดพุด พี่น้องสิตายออกแล้ว มีต้นมือโหดมือไม้ด้วยจ้ะมือไม้
<laughs> มากับเพื่อนพี่น้อง ช่องเพื่อนว่าหยังดอก ช่องว่าหยังก็ลืมให้
ได้เราอันนี้เท่เท่ไว้ อันนี้ เละเทะขึ้นมา
นี่พี่น้อง เป็นปลาอยู่ หลายคัก
เป็นไงซ้ำนี่แล้วพี่น้อง
มันเก็บซาบ่ได้ดิพี่น้องเลย เฝ้าเก็บเฝ้าเมีย
เหยียบเห็ด
เนี่ย เฝ้าเก็บเอาเฝ้าเมียไป ผู้ลังคนกับมีทามิน นัดไปหาหมอเขียว <laughs> ช่องเงินคุณมณี มณีอัน มณีหยังมณีชาแนลติ มากับคุณมณีชาแนลพี่น้อง
มานี่สีโคละ
เออมณีสีขอระบุ <laughs> ลืม ตั้งให้กันก็ลืม <laughs> มณีสาวมณีสีขอระภูมิเด้อพี่น้อง
ย่านเขาก็หัวอยู่สีขอ
เพิ่นอยู่อำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์ เพิ่นก็เลยว่าเป็นสาวมณีศรีขอรภูมิอาจารย์เพิ่นว่า มาเด้อมาเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดน้ำกัน จะสิว่าสีอีพีไรต่อพี่น้อง อันนับอีพีบ่ได้ มันเฝ้า บ่ว่าไผละทางนี้ก็มือ ทางนี้ก็มือเก่าอยู่ดอกแต่ว่ามันเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง <laughs> มันคอยหลังเตียก็หงายหลังมาอยู่ละ <laughs> กำลังเกิดพี่น้องเอ้ย เห็นปะ นี่ เอาไปผัด เอาไปผัดน้ำมันหอยใส่เต้าเจี้ยว เมียน กรอบกรอบพี่น้องกรอบกรอบ เห็นปะเออโอ้ยเขาใกล้หลายกล้องข่อยกับพ่อเสถียร นี่ เดี๋ยวมาผู้เดียวเนาะพี่น้อง ผู้เดียวกับมือเดียวมือเดียว บ่มีตากล้องพี่น้อง ตากล้องนั่นบ่มี เห็นบ่เห็ด พุ่น เออ บ่มีตากล้องมา ก็เลยมือหนึ่งเก็บ ตาก็บ่ได้เมืองกล้อง <laughs> นั่นแน่ ตาบ่ได้เมืองกล้องพี่น้อง มันเมืองตาเห็ด แต่ว่าอันกล้องไปทางใดมือไปทางใด มันละบ่สัมพันธ์ทำไมตีกันจังเม็ด นั่นแน่ อย่าเห็นบ่ บัดนี้เขาไปขูดขาออกพี่น้องเอ้ยขาวจันพัน เห็นบ่ ย่างขึ้นเขาพี่น้อง มันเป็นเนิน มันเป็นเนินบัดนี้มันก็เลยเมื่อย เพิ่นเห็นบ่ปลา ปลาเห็ดนี่พี่น้องนี่ <laughs> มานำกันล่ะพี่น้องกับสาวมานี่สีขอละ สีขอละพุ่มนี่ไปใส่กับไปน้ำกัน เออ ไปใส่ก็เอิ่นกันไปน้ำพี่น้อง คูขาคูขา มันเป็น
เอามาอยู่มันอยู่ในถุงนี่ลูก
ดิ โอ้ย
ใส่ขันถือ
มึงในพี่น้องเลี้ยงเต็มอยู่ไหมเห็นปะ
เออแม่พี่น้องนั่น เดี๋ยวหมู่เจ้าเบิ่ง ตำนี่ล่ะก็กำลังแสบ
เพิ่นบ่ญาติกันเด้อพี่น้องเด้อมันบืดบ่อยาก
เบิ่งเนี่ย
<laughs> มันบ่อึดบ่อยากมันก็เลยบ่ญาติกัน
ม่วนม่วนเก็บม่วนคือหอดหมู่เจ้าเนาะอยู่เมืองไทย
เนี่ยข้างใน
คือหอดคนอยู่เมืองไทยเนาะยาย
อยู่น้ำกันเก็บน้ำกันพี่น้อง
ยายพอมันหลายนาทีมันพอแล้วมั้ง
เจ้าก็หยุดตัว หยุดเจ้าก็ไม่มอง
เอาก็หยุดนี่ดิแม่นหยุดแบบนี้ปะ
เออนั่นน่ะ หยุดแล้ววันนี้บ่เจ้าหยุดเจ้าหยุดออกเลยตัว
เอากับบ่ล่าเพิ่นบ่
เอาล่าอยู่ แน่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องจ๋า แน่ เห็นบ่ เกิดเต็มอยู่ พี่น้อง โอ้ย กูลุงอุตุงอุตังพี่น้องเอ้ย เกิดเต็มอยู่มึงนะ โอ้ย น้องเอ้ย มาผู้เดียวมันก็จังซี่ล่ะ เทิงไทย เทิงเฒ่าพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเห็ดเฒ่าเด้ คนไทยเฒ่าพี่น้อง คนไทยเฒ่า คนไทยนั่นเฒ่าหลายเฒ่าแฮง ไง เจ้ามึงเห็ดโลด เห็ดบ่มีเฒ่า เห็ดนั่นมีแต่หนุ่มๆ คนไทยนั่นมันเฒ่า มือบ่เที่ยงพี่น้อง มือบ่เที่ยง คันถ่ายบ่นั่นไคแหน่บ่ได้เก็บ นั่นถ่ายซื่อๆ คืออยู่ เออ นี่เทิงถ่ายเทิงเก็บแล้วมันอาจจะว่าไปแนวใด มันบ่สามัคคีกันพี่น้อง มือกับตาน่ะ ตาไปมองเห็ด เออ มือไปมองเห็ดบัดนี้ ตาบ่ได้ไปมองกล้องเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่ล่ะ